h ฮล lo สวัสดีสวัสดีค่ะมาพบกับสาววอนอีกแล้วนะทุกคนเมื่อนี้สาววอนจะพาทุกคนมาเบิ่งเรื่องดราม่าระหว่างลาวไทยไทยลาวเนาะสาววอนก็เห็นข่าวนี้มาได้สองสามมือแล้วเนาะก็อดใจบ่ได้ที่จะมาเฮ็ดคลิปนี้เนาะเรื่องก็มีอยู่ว่าเนาะมิสแกลลาวเนาะให้สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยเกิดดราม่าขึ้นทุกคนว่าเป็นอย่างมิสแกนลาวคือบเวบ้าภาษาลาวเป็นอย่างคือว่าภาษาไทย ก็จะมีคนบางบางคนบางกลุ่มเนาะย้ำว่าบางคนบางกลุ่มเนอที่ดราม่าเนาะที่บอกว่าเราเล้าไขยศาสตร์สำหรับสาววอนเนาะอ่าโบคิดว่าการเว้าภาษาไทยแล้วขายศาสตร์บคิดแบบนั้นสำหรับสาววอนคิดว่าถ้าคนล้าเนาะว่าภาษาไทยได้ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถ เนาะทุกคนเพราะว่าอย่างว้าไดหลายหลายภาษาเนาะและที่สําคัญเนาะคือมิสแกนลาวเนาะเพิ่นไปประกวดอยู่ที่ประเทศไทยเพิ่นก็มีกรรมการเป็นคนไทยการสื่อสารเว้าภาษาไทยก็บแปกทุกคนเนาะโบแมนว่าเราโบวอาภาษาลาวเราก็ว้าภาษาลา,าวาาาลาคือกัน และเราก็ว่าภาษาไทยเพราะว่าเราได้ภาษาไทยเราสื่อสารภาษาไทยได้เราว่าภาษาไทยได้เราก็ว่าภาษาไทยก็ถูกต้องแล้วเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละสพอ,อนก็งงว่าเป็นอย่างคือไปว่าว่าเออขายศาสตร์เนาะเพราะว่าอย่างสายสภายก็เขียนคําว่าลาวอยู่แล้วเนาะทุกคนลาวเนาะเวลาประกวดผ่านเวทีเพื่อนก็บอกว่ามิสแกนลาวแม่นบอกทุกคน และคนที่ดราม่านาทุกคนอยากหู้เนาะอยากหูคือกันว่าคนที่ดราม่านะดูนั่งฟังเพลงไทยบอกอย่าบอกได้ว่าเจ้ากะเจ้าก็ต้องเบิ่งผัสเบิ่งหนังไทยฟังเพลงไทยแมนบอกเป็นอย่างต้องไปบูลลี่ว่าว่สสาภาษาไทยแล้วขายซาร์เนาะอยากให้ย้อนมาเบิ่งตัวเองว่า กินข้าหนมนี่นะทุกคนเขายังก,ก,กินข้าหนมไทยแล้วซื้อนมให้ลูกกินก็นซื้อนมไทยเนาะแผ่นพืชไทยเนาะแฟบไทยซักเครื่องเนาะ,ะน้ำมันทอดปลาก็ใสของไทยซอดหอยใส่ของไทย,ย,ไไทยเนาะแล้วมันเป็นอย่างทุกคนเป็นอย่างว่าภาษาไทยต้องบอกว่าขายซาดท,ทั้งทั้งที่เฮาแบบเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันใส้สินค้าของเพิ่น เกือบว่าทุกอย่างเลยเนาะฟังเพลงเบ่งหนังไทยสำหรับสาววอนก็บึงหนังลาวฟังเพงลงลาวก็ฟังเพลงไทยก็ฟังเนาะหนังไทยก็บึงเออก็แปลกเนะเาะเฮาเฮาเสพสื่อไทยทุกอย่างทุกคนเนาะเออก็พอเข้าใจว่าเป็นอย่างคนลาวต้องไปดราม่าเนาะประเทศไทยตลอดเลยอืม นั่นแหละสาวอนอยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปเด้ออ่าก่อนอื่นเนาะสาววอนก็ต้องขออนุญาตเจ้าของซ่องเนาะอ่าซ่องอยากเล่าเนาะหรือว่าวอนทูเทลเนาะเอ่อที่สาววอนเอาคลิปมารีแอคชั่นแบบนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณนะที่นี่นาเด้อเดี๋ยวสาววอนจะขอคัดลอกลิงไว้ด้านล่างเผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆหรือไปกดติดตามซ่องของเพื่อนได้เลยเนาะสาววอนขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้หูได้เห็น ได้ศึกษาข้อมูลไปพร้อมๆก,กันกับสาวเนาะอ่ะ,อะไปเบิงพร้อมกันเลยแล t s ก o ตาม่าเดือดเมื่อมิสแกนล่าเว้าภาษาไทยละวางไห้สัมษา์เหตุเอาเศร้าเน็ตเล่าบางคนหาว่าคายศาสตร์งัวดื่มตียนบางคนซึ่งเรื่อล่านี้จะเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งน้ำกันก็ลังทีพวกเฮ<ว><ว>าฮับหูกันดีว่า ในคณะนี้กําลังมีการจัดการประกวดมิสแกรนอินเตอร์เนชันแนลประจำปี2004อยู่ที่กรุงเทพมหานคปรประเทศไทยจากเดิมที่จะจัดขึ้นอยู่ที่ประเทศกัมพูเจียแต่ว่าเกิดเหตุบอกคาดขิดขึ้นเสียก่อนโดยกองกับวันที่10กันเดือนตุลาปี2004 ทางเพจแกน MGI ก็ไล่โพสต์วิดีโอการไ้สัมผาษของนางงามจากประเทศเล่าวที่เขาหวมประกวดนั่นก็คือนางสุกสาวันวงสมพูหรือสื่อดินบาปีใหม่นในคลิปลังกก่าสาวปีใหม่ได้ทำการแน่นำํำประวัติตนเองให้แก้กรรมการได้ทราบ ซึ่งก่อนที่จะแนะนำสาวปีใหม่ก็ได้กล่าวสบายดีเป็นภาษาเล้าก่อนจะขออนุญาตเว้าเป็นภาษาไทยเดี๋ยวเห่าไปเบิงคลิปนั่นกันก่อนสบายดีทุกคนทางบ้านน้ำเด้อสบายดี <c oughs> เคคะหนูขอพูดขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยได้ไหมคะอคุยน่ารักมากเลยโอเค สวัสดีค่ะชื่อปีใหม่สุขสวรรค์วงชมพูนะคะมีสแกรนลาวปี2024นะคะปีใหม่อายุ28ปีค่ะปัจจุบันทำอาชีพเป็นฟิตเนสเทรนเนอร์แล้วก็เป็นครูสอนโยคะ,ค,ะค,ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแม่แล้วก็ไม่ค่ะยังมีอยู่ก็คือหนูเองนะคะเริ่มมาจากครอบครัวที่เป็นชาวสวนแต่ว่าหนูมีความฝันแล้วก็มีความเชื่อในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นค่ะ หนูมีความเชื่อในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นค่ะก็เลยเลือกสายเรียนเป็นฟิตเนสเทรนเนอร์แล้วก็เป็นครูสอนโยคะค่ะหนูเชื่อว่าสิ่งที่เราอยากจะเป็นเราสามารถเรียนรู้ได้ค่ะหนูเรียนจบแคบชั้นม .6 ค่ะซึ่งเหมือนการมาประกวดครั้งนี้หนูมองว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราฝันเรามีความเชื่อเราสามารถเปิดโอกาสให้ตัวเองได้แล้วส่วนเราจะเป็นได้หรือไม่ได้อันนั้นขึ้นอยู่กับผลงานที่เราทำค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ เราก็บอกแล้วเนอะว่าเป็นคนลาวปถมิชแกลาวเว้าภาษาไทยได้ก็ถือว่าเรามีความสามารถในศาสตว์ถอยสัตว์คำอีดีผ้านั่นได้เลยว่าคนดาวบางคนบอสามารถเว้าภาษาไทยได้สำเนียงสัดเจนแบบนี้แน่นอนเนื่องในนั้นก็คือแอดมินเองต่อมาเมื่อบรรดาสศร้าเน็ตเล้าบางส่วนได้เห็น คลิปให้สัมภาษณ์ดังกล่าวต่างก่อ้ากันวีจารร์พร้อมทั้งยุตเซียมิสแกลลาวประจำปี2004ตาพึดตะพือพร้อมให้เหตุผลว่าเทิงแมนว่าจะเว้าภาษาอังกฤษบอเก่งก่อควรเว้าเป็นภาษาล้าเอาก็ได้ ล่ามเขากะมีให้การเว้าภาษาไทยเซนมันบอลตารที่ประเทศไทยขศาสตร์ดีๆนี่เองเดียวคนศาสตร์อื่นเขามาเห็นสีวานางงามแล้วดื่มภาษาบ้านเกิดตัวเองอย่างใดก่ตามก็ยังมีสาวเน็ตแล้วอีกกลุ่มหนึ่งที่มาเขาค้างปีใหม่แถมแย่งกับบว่า เขาไปประกวดความงามบอ่อใดประกวดภาษาอ,อีกอย่าง,งการเว้าภาษาไทยมันก็เป็นการแสดงความสามารถให้แกกรรมการดได้เห็นว่ามิสแกนเลาวสามารถเว้าภาษาไทยใดสวยเพิ่มจุดเด่นให้มิสแกนเลาโดดเด่นยิ่งขึ้นจังแมนพวกเจ้ามีอคติกับไทย ยาให้ห <Yeah, S 2> <Man. S 1> ah ูเด้อว่ายังกินและใส่สินค้าจากประเทศไทยสำหรับหนึ่งในผู้ที่ออกมาวิจารณ์ก็คือผู้ใส่เฟซบุ๊คซื่อว่าฟังหูไวหูได้เขียนบทความวิจารณ์สาวปีใหม่แบบจัดนักจัดเต็มว่าคอยได้ติดตามนางงามเล้วทุกเวทีพอสมควร อยากขอถามทานผู้ฮู้ทั้งหลายแลเป็นยังนางงามล้าทุกเวทีเวลาไปประกวดอยู่ประเทศใดเวทีใดก็ตามเวลาเพิ่นไหลซดทั้งนางงามทั้งทีมงานผ้ากันเว้าไท้สอดสอดทั้งสะอิกสะออย ภาคภูมิใจคือประเเป็นภาษาแม่ตัวเอ็พบคนไทยเลงไปหาทันทีเว้าภาษาไทยใส่โดดทั้งทั้งทีไทยอยากเว้าภาษาเลาานำกอบได้เว้า บาทภาษาสากลคือภาษาอังกฤษคือมาประกวทีมิสแกรนปีนี้ไปจัดอยู่กัมพูชียไทติวาบอคักง่ายมาประกวดอยู่ไทยนางงามลาวซึนส้มออกนาออกตาสะอิกสะออยลาดิกลาดีดีใจจ้าได้เว้าไทยเบิงเพิ่นสัตว์ภาษาไทยปานน้ำไหลไฟใหม่ เบิ้งคืออยากโซ่ให้เพื่อนนางงามและคนไทยย่องย่อว่าสาวเล่าเก่งเว้าภาษาไทยปานภาษาแม่เวลาให้ัมภาษา์สุดหนึ่งสามคนเขาก็มีผูแปรให้แต่เพิ่นขออนุญาตเว้าไทยดีกว่าวาสัน้นมูนางงามกะงงเขาก็อยากหู้ว่าเพิ่น เบวหยังเบิงแต่ละขีบนางเว้าไทยตาหลอดสาวสีสัวมองทุกสถานที่ทางทางทีไทยก็บ่ได้สนใจเพิินเขาสนใจนางงามผ่ามาทั้งงามทั้งเก่งเว้าอันเจี๊บเเวผ่ามาทั้งทางทีนางกอหูภาษาไทยนางงามเวียดนามแมนลูกซอดเบียดเล้าแท้แท้ นางงามล้าเพิ่นก่อเว้าภาษาไทยนำนางงามอีกประเทศหนึ่งคือสวีเดนนี่ดาเป็นลูกซอดไทยแท้แท่นางยังเว้าและไห้ัสัาษา์เป็นภาษาอังกฤษเห็นแล้วเมื่อยใจดือว่าข่อยปึกภาษาไทยบอหูบห่างนาตาเสือผานาผมก่อไปคนอาทิตย์ละทั้ง บอรอดอยู่แล้วใส่แต่สุดขขาวลำแถมยังมาแสดงความฮู้เดืองภาษาห้คนเดาหมดซัทธาตืมอีกบอแมนคอยหาเดืองเว้าให้เขาไปเบิงโดดพวกทานจะคิดแนวใดและต่อกับบทความตัวนี้ต่อไปเฮาลองไปเบิงและไปฟัง ความคิดเห็นของซาวเนตเล่าทั้งผู้ที่เห็นด้วยกับบทความตัวนี้และผู้ที่บอเห็นด้วยนํากันเลยไปฟังทั้งสองฝ่ายกันเลยคอมเมนต์ที่หนึงในคลิปนี้เด้กล่าวว่าเป็นยังคนเดาคือบอเว้าภาษาเลา่าเสียหมดเดยเสียดายเสียมาตาหโบเราบเว้าภาษาลามล้อีกคนเรา<ด><ด>ก<น>็นนเว้าภาษาล่าอย่าเอาความคิดโบราณ แล้วให้นคนอื่นเป็นคือเจ้าบอคอเสียของการเบ้าภาษาอื่นมาดูคอมเมนต์ต่อไปเ<อ>ดี๋ยวกล่าวว่านี่แหละเขาว่างวัวดื่มตีนเดินอยู่ทั้งดินคิดว่าตัวเองบินอยู่ทั้งฟ้าคอมเมนต์ต่อมาเ<อ>ดี๋ยวกล่าวว่าอ,อยู่ต่างประเทศก็เว้า,าภาษาต่างประเทศ<อ>มันแปลก<อ>แนวดายวะสั่งซ้อนกันมาแนวใด ว่าวา้ภาษาไทยเท่ากับขายศาสตร์งงมาฟังทีคอมเมนต์ต่อมาเดก้ยวกล่าวว่าวภาษายังมั่นนักหัวพอเจ้าตี้คอยว่าพวกที่มีอคาาตินำของซัมนี่นาะพ่อไปตายแล้วเกิดใหม่ซาคอมเมนต์ต่อไปได้กล่าวทั้งแอดมินเพจฟังหูไวหูว่าอยากเห็นนาะแอดมินได้ จะแมนนักดานบอย่อมออกจากกะ้าน้องไปประกวดอยู่ไทยกรรมการและนักข่าวส่วนไลยแมนคนไทยและอีกอย่างภาษาอังกฤษน้องบอแข้งแห้งน้องเล่าเดือกภาษาไทยเพื่อสื่อสารห้เขา้าใจไงทาบอนสนับสนุนกับบอต้องมาโจมตี คอมเมนต์ทัดไปคือรักลานแท้เว้าผ้าซายั้งกับพิษน้อบอได้สางซื้อเสียงห้ประเทศมีแต่จับพิษดูถูกประเทศตนเองแบบนี่ะะเขาว่าอยู่แต่ในธรรมแนวคิดบอก้าหนาะขาดการพัฒนาคอมเมนต์ทัดไป คนเขียนบทความบอมีเบียกเขตหาเดืองให้คนดาย่าให้คอยหูเดอร์วาเจ้ากินของไทยใส่ของไทยเบิ้งข้าวไทยเบิ่งนังไทยฟังเพลงไทยถ้าเห็นจะย้อนสอนหายด้วยลังแหวนคอมเมนต์ต่อไปได้มากล่าวทึงมิสแควนเล่าว่าพวกนี่มั่นบานนำไทย จนดื่มความเป็นเล้าคอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวสันๆว่าดื่มซาดเกลืมจังไรทุกคนคอมเมนต์ต่อไปใส่สบายก็เขียนว่าเป็นเล้าเบ้าเบียดไทยเก้าส้มเซย์เว้าไทยเท่ากับไายซาดขอถามแลเจ้าเอามาตรฐาทันยังมาวาดคอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวไว้ยาวเลย เขาไปประกวดสุดประจำชาติเขาบอไดไปประกวดเดืองผ้าซาพวกปึกผ้าซาเขาบอไลจำกัดขอบเขตว่าเจ้าต้องเว้าผ้าซาใดผ้าซาหนึ่งเว้าผ้าซาใดก็ได้เว้านำคนไทยีาวเม้าว้าภาไทยได้ก็เว้าเว้านำคนรั่ัง ท่าได้ภาษาอังกฤษกอเว้าสู้ยาปลึกตาสู้เมินเบิงแลสุดประจำศาสตร์เล้วกัเขียนคาว่าเลาอยู่กัะทุ่งศาสตร์เล้าพิธีกรเขากับประกาศผ่านไมโครฟอมอยู่ว่านิสแควนเล้าไซายซาไพกับเขียนว่าเล้าเป็นภาษาอังกฤษเขาบอได้เขียนเป็นภาษาไทยหรือภาษาล้า พวกควายพวกปึกพวกมามาฟังทีคอมเมนต์สุดไทยในคลิปนี้เดีกล่าวว่าคอยอยากถามว่าท้านางงามเลว้วเว้าภาษาเวียดนามและจีนคนดาวจะใส่เป็นปัญหาเพื่อลานางงามบอแม่นคนดาวเว้าภาษาเวียดและจีน คนดาวพากันย่องย่อสมเสยสมเสยแต่เมื่อคนดาวเว้าภาษาไทยไปจมลาวาทรยศยดขายศาสตร์อันนั้นแหละ<อ>ก็เป็น<ม>นาา้าทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้ทุกท่านคิดแนวใดคอมเมนต์บอกกันได้ขอขอ,อบใจเมื่อทุกท่านที่เขามาเบิ่งคลิปนี้แล้วเฮามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอนา้าสำหรับสาวเนวาะ คิดว่าการที่ว่าภาษาเนาะบบได้หมายถึงว่าขายซาดเพราะว่าถ้าเขาว่าภาษาอังกฤษดีเขาสิขายซาดโบถ้าเขาว่าภาษาเวียดดีภาษาจีนดีเขาขายซาดอบมันบบแม่นทุกคนเนาะเขาเป็นคนลาวบบแม่นว่าสิกําหนดให้เขาว่าภาษาลาวอย่างเดียวเขาสามารถว่าได้หลายภาษาได้ทั่วโลกเนาะโบกำหนดเอายังมาตัดสิน ว่าว่าภาษาไทยแล้วขายสารเอาอยัางมาตัดสินเนาะ